สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ตามที่ท่านได้ทราบแล้วว่ามีสถานการณ์ความรุนแรงในอิสราเอล มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ในเรื่องนี้รัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ท่านนายกให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างยิ่ง ติดตามสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ได้สั่งการให้สถานทูตที่เทลอาวีฟ รายงานสถานการณ์เรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง และติดต่อประสานงานกับ ทางการของอิสราเอล และติดต่อกับพี่น้องแรงงานไทยนะครับทุกคนในชั้นนี้ขอแจ้งเรื่องแรงงานที่ได้รับผลกระทบ ตามที่สถานทูตกับฝ่ายแรงงาน ประจำสถานทูต ประสานงานกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 8 คน รอการช่วยเหลือ จากกองทัพ 3 คน และเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล โซโรกาสะกดอย่างนี้นะครับ SOROKA แล้ว 5 คน เสียชีวิต 1 คน ถูกจับไป 11 คน ซึ่งสถานทูตก็พยายามติดต่อกับทางอิสราเอลเพื่อประสานยืนยันข้อมูล ซึ่งในชั้นนี้ฝ่ายอิสราเอล ยังเข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับ จึงยังไม่สามารถที่จะยืนยัน ตัวเลขหรือข้อมูลต่างๆอย่างเป็นทางการได้ อย่างไรก็ตาม ผมขอความกรุณาในเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูล ซึ่งตอนนี้ยังไม่ประสงค์ที่จะเผยแพร่ชื่อของแรงงานที่ได้รับผลกระทบ เพราะควรจะต้องติดต่อ ญาติมิตรของแรงงานให้ได้รับทราบก่อน ไม่อยากให้ทราบข่าวจากสื่อเป็นที่แรก และอาจจะสร้างความตระหนกตกใจกันได้ ต้องขอความอนุเคราะห์พี่น้องสื่อมวลชนในส่วนนี้ด้วยนะครับ นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กองทัพอากาศ เตรียมความพร้อมในเรื่องเครื่องบินเพื่อเตรียมอพยพลำเลียงพี่น้องคนไทยจากอิสราเอล เมื่อสถานการณ์เอื้ออำนวยโดยเร็วที่สุด ซึ่งตอนนี้ทาง อากาศยานที่อิสราเอลยังไม่เปิดนะครับยังปิดอยู่ ประเทศอื่นๆก็ยังไม่ได้ทำการอพยพในตอนนี้ อิสราเอลอยู่ในภาวะ ที่เขาประกาศว่าเป็นสงครามนะครับจึงมีการห้ามประชาชนออกนอกเคหสถาน ประชาชนก็จะต้องลงหลุมหลบภัยเป็นระยะระยะซึ่งเป็นแนวทางที่คนที่อิสราเอลรวมทั้งคนไทยในอิสราเอล ได้รับ การอบรมและมีความตระหนักรู้ถึงแนวทางต่างๆอยู่แล้ว บ่ายนี้นะครับเวลา 13 นาฬิกา ศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉิน จะมีการประชุมกันที่กรมการกงสุล ระหว่างทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิกระทรวงการต่างประเทศ ฝ่ายทหารกองทัพอากาศ สภาความมั่นคงแห่งชาติ กระทรวงแรงงาน รวมทั้งแพทย์เพื่อที่จะได้ประสานเตรียมการภารกิจต่างๆ ให้มีการดำเนินการได้อย่างราบรื่นเรียบร้อย ขอให้วางใจว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก และจะดำเนินการทุกอย่างอย่างเต็มที่ในการที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องชาวไทย ได้มีการติดต่อท่านทูตอิสราเอลที่ไทย ในเรื่องนี้ด้วย แล้วรวมทั้งทูตไทยอิสราเอลก็ได้ประสานงานกับอิสราเอลเองทุกฝ่ายอย่างต่อเนื่องครับ รัฐบาลไทยไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ขอประณามการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบนะครับ กระทรวงต่างประเทศจะได้ออกแถลงการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีผมและท่านรัฐมนตรีช่วยได้แสดงท่าทีในเรื่องนี้ไปแล้ว รัฐบาลขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยุติความรุนแรง ทั้งปล่อยตัวพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในทันที ขอบคุณครับ แล้วในโอกาสนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ ผมอยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับฟังความการพัฒนาการในส่วนของในส่วนที่เกิดขึ้นในอิสราเอลจากท่านทูตไทยที่ประจำอิสราเอล ท่านทูตท่านชื่อว่าพันนภาจันทรารมนะครับ ไม่ทราบว่าได้ต่อขอให้ต่อสายไปได้ไหมครับ
ครับฮัลโหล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 พี่ตันได้ยินไหมครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
ครับครับ
ครับ ตอนนี้อยู่กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับประจำกระทรวงการต่างประเทศครับท่านทูต
ค่ะ กราบเรียนท่านรองนายกค่ะสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
เชิญเล่าให้ฟังหน่อยว่าสถานการณ์ในอิสราเอลเป็นยังไงนะครับเขาทางพี่น้องสื่อมวลชนไทยจะได้รับทราบจากท่านทูตที่อยู่ในพื้นที่โดยตรงนะครับ เชิญครับเชิญ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านกราบเรียนท่านรองนายกและท่านรัฐมนตรีนะคะแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะตอนนี้สถานการณ์ในอิสราเอลเนี่ยยังเป็นตามที่ท่านรองนายกแจ้งนะคะก็คือยังมีการสู้รบอยู่ในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะในเขตริมฉนวนกาซานะคะตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายอิสราเอลกำลังพยายามยึดคืนพื้นที่นะคะก็เพิ่งยึดคืนได้มาแค่2ส่วนแต่ยังไม่ใช่ในส่วนที่เราได้รับรายงานว่าแรงงานไทยถูกจับตัวประกันอยู่นะคะขอเรียนให้ทราบว่าคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแรงงานไทยนะคะมีแม้กระทั่งคนอิสราเอลเองแล้วก็รวมถึงแรงงานในชาติอื่นๆด้วยค่ะทางสถานทูตไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็จะติดตามสถานการณ์แล้วก็ให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยอย่างใกล้ชิดในโอกาสแรกค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามถามท่านทูตไหมครับ
อย่างแรงงานของไทยเนี่ยค่ะเราถือว่าตกเป็นอยู่ในเป้าหมายของเขาไหมคะเพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ คือกระทำกันโดยไม่ได้เลือกเลยอะไรเงี้ยแล้ว 5,000 คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยค่ะคือณขณะนี้เนี่ยเขาอยู่ในที่ปลอดภัยกันหมดเลยไหมคะท่านทูต
ครับ ท่านทูตช่วย ไม่ทราบท่านทูตได้ยินไหมครับ ท่านทูตครับ
ค่ะ
ได้ยินคำถามไหมครับ
คือได้ยินคำถามไม่ชัดเจนนะคะแต่ขอเข้าใจว่าถามเรื่องแรงงานไทยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับถามเรื่องแรงงานไทยว่า จะมีความปลอดภัยหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็น คือแรงงานไทยตกเป็นจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของ
แรงงานไทยจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของ กลุ่มที่
กลุ่มขัดแย้งกันหรือเปล่าแล้วก็
ขัดแย้งกันหรือเปล่า
ขอเรียน อย่างนี้ค่ะว่าแรงงานไทยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่ทางฝ่ายฮามาสเนี่ยจะทำร้ายนะคะเพียงแต่ว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็เลยถูกจับเป็นตัวประกันค่ะ แล้วก็ขอเรียนย้ำนะคะว่าไม่ได้มีแต่แค่แรงงานไทยนะคะแม้กระทั่งคนอิสราเอลเองเนี่ยก็ยังถูกจับเป็นตัวประกันด้วยเช่นกันค่ะ
ที่ได้รับรายงาน ที่
ที่ได้รับรายงานนะคะคนแรงงานไทยหรือว่าแรงงานอื่นที่ถูกจับเป็นตัวประกันนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะหมายถึงว่าอยู่ในรูปแบบไหนอะค่ะ
โทษนะฮะที่ทางแรงงานที่ได้ทางเราเนี่ยได้รับรายงานมาเนี่ยว่าสภาพของแรงงานไทยอยู่ในสภาพไหนบ้างนะครับเข้าใจว่าเรามีทูตแรงงานอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะ
ครับ
ขอเรียนอย่างนี้นะคะคือตอนนี้เนี่ยเราพยายามติดต่อกับฝ่ายแรงงานนะคะแต่ติดต่อได้เฉพาะแรงงานที่บาดเจ็บบางท่านนะคะแต่แรงงานที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยเรายังไม่สามารถติดต่อได้ค่ะเพราะว่ายังเป็นพื้นที่ที่ถูกยึดครองอยู่นะคะต้องรอฝ่ายอิสราเอลเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะ
ครับ
ตอนนี้ในส่วนของ
และ
ครับ
อุปสรรคที่สำคัญคือเรื่องใดมากที่สุดนะคะในการติดต่อประสานงานคนไทยอะค่ะ
อุปสรรคที่สำคัญมีเรื่องอะไรบ้างครับที่เป็นอุปสรรคในการที่จะ
ติดต่อประสานงาน
ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ตอนนี้ก็ ค่ะเรียนท่านค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดนะคะเพียงแต่ว่าข้อมูลที่ยังไม่มีใครสามารถยืนยันข้อมูลที่แน่ชัดได้ค่ะ ว่าสถานการณ์จริงๆเป็นอย่างไรค่ะ
ครับขอบคุณท่านทูตมากครับ คืออย่างนี้นะครับคือเวลานี้เนี่ยก็มีคำถามมาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอล แต่สำหรับ ทางรัฐบาลไทยเนี่ยสิ่งที่เป็นห่วงและเป็นกังวลสูงสุดเนี่ยคือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทย แล้วเราจะต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับในเรื่องการเยียวยาแล้วก็ผู้ที่ บาดเจ็บนะครับและผู้ที่ถูก จับตัวไปนะครับตรงนี้เราก็ต้องหาช่องทางเต็มที่นะครับในการที่จะให้เขาปล่อยตัวพี่น้องชาวไทยออกมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยทางในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความพร้อมนะครับแล้วก็ทางกองทัพอากาศเองเนี่ยก็ได้ประสานกันตั้งแต่เริ่มต้นเหตุการณ์เมื่อทราบเหตุการณ์ก็ได้ทำทันทีเลยนะครับทางกองทัพอากาศก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ตอนนี้ ก็คงเรา รอสัญญาณเท่านั้นครับรอคำสั่งว่ามีความพร้อมเมื่อไหร่ที่จะต้องบินออกไปรับคนไทยกลับมานะครับ ซึ่งน่านฟ้าก็ยังปิดอยู่
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะที่บอกว่า3คนนี่คือตอนนี้เนี่ยอาการเขาอยู่ในระดับไหนแล้วก็ได้รับการรักษาหรือยังคะแล้วก็
ครับ
ญาติเนี่ยได้ประสาน
ตอนนี้ก็ทางสถานทูตก็เข้าไปดูแลอยู่แล้วนะครับครับ
ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขอแปลทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษสำหรับสื่อมวลชนที่ติดตาม ทาง Facebook Live นะคะแล้วก็เข้าใจว่ามี สื่อมวลชนต่างประเทศอยู่ในห้องนิดนึงอะค่ะสักครู่ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ
The Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs just stated Thailand's position on the unfolding violent situation in Israel. He stressed that the Royal Thai government and the Ministry of Foreign Affairs has been working around the clock. The Prime Minister has been following developments closely and has instructed the Royal Thai Embassy in Tel Aviv to provide real-time updates, coordinate with the relevant authorities in Israel, and contact Thai migrant labor. At present, our embassy is coordinating with authorities in Israel to confirm the following information on Thai nationals, which is 1 Thai fatality, 8 Thai people injured, and 11 Thai people captured. DPM FM asked for the media's kind cooperation not to publish the names of the affected Thai nationals. He informed that the Prime Minister has also issued an order for the Royal Thai Air Force to be on standby for immediate evacuation of Thai nationals from Israel by air as needed. This afternoon at 1 p.m., the Department of Consular Affairs, Ministry of Foreign Affairs, is hosting an urgent meeting of the Emergency Coordination Center involving all relevant Thai agencies to coordinate and integrate efforts on this matter. In closing, DPM FM assured that the Thai government prioritizes this matter and will do its utmost to protect Thai nationals. The Thai government condemns violence in all forms and calls for the cessation of violence and the immediate release of all innocent civilians.
Further details can be
ครับ
given by our team after the meeting, please.
ครับ
เรียนเชิญค่ะท่าน
สุดท้ายนะครับพอดีต้องขอโทษผมต้องเดินทางไปสนามบินครับคือต้องให้มีความชัดเจนนะครับว่าเราเวลานี้เรายังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่า ในทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ประณามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยนะครับเพียงแต่ว่าที่เราประณามเนี่ยเราประณามเรื่องการใช้ความรุนแรงนะครับแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวไทยที่เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยไอ้ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะรับได้นะครับ ขอบคุณมากครับ